สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะผมนะคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว สว่านไฟฟ้า แบบไร้สายนะผมนะยี่ห้อ P ทูนนะครับ ก็ในวันที่ 11 เดือน 11 เนี่ยทาง Lazada เขา มีส่วนลดเยอะนะผมนะใครที่ดูแล้ว ต้องการ สว่านไว้ใช้นะผมนะผมมีลิงก์แปะไว้ใต้คลิปให้นะผมนะ ก่อนที่จะไปรีวิวฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ โอเค ทีนี้ Lazada เนี่ยเขามีส่วนลดจะมีโปรมีส่วนลดในวันที่ 11 เดือน 11 เนี่ยก็ไปกดสั่งไปกดส่วนลด ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมปักไว้ให้นะ โอเค ซื้อมานะครับผมนะแกะกล่องมาก็ข้างบนเลยนะผมนะก็จะมีที่ทุกคนเห็นนะครับผมนะแกะขึ้นมาเลย อ่ะแกะอย่างนี้นะครับ อ่ะ ทางร้านเขาเนี่ยก็จะแถมพุกมาให้นะครับผมนะพุกกับ สกรูเกลียวปล่อยนะครับผมนะเอาไว้เป็น อะไรสำรองนะครับแล้วก็ สามารถนะครับที่จะ ขันสกรูได้นะครับมันก็เป็นหัวแฉก ปากแบนนะครับผมนะ ในรูปดาวมีหมดเลยเขาแถมมาให้ในเซตนะครับ ต่อไปนะครับผมนะ ก็จะเป็น ดอกสว่านนะครับดอกสว่านนะครับก็จะเป็นดอกกี่หุนล่ะ ดอกกี่เส้นผมก็ไม่แน่ชัดไม่แน่ใจนะก็ไปเลือกใช้เองนะซื้อมาแล้วก็ลองเลือกใช้เองลองดูนะครับ ก็อเนกประสงค์นะผมนะผมซื้อมา ก็มีวัตถุประสงค์ก็คือเอามาใช้งาน ไม่หนักมากเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว ขันน็อตนะผมนะสามารถขันโค้งๆนี้ได้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรบ้านผมเรียกขันน็อตเนาะ <laughs> ภาษาอีสานอ่ะหรือเราจะเรียกคลายน็อตก็ได้ อันนี้ก็สวมเข้าทาง สว่านนะครับแล้วก็เขาจะแถมลูกบล็อกมาให้ด้วยนะผมนะตั้งแต่เบอร์น่าจะเบอร์4ถึงเบอร์ 14ไหม เบอร์12นะครับผมนะถึงเบอร์12นะครับก็เลือกใช้ได้ตามสะดวกเราเลยนะครับ โอเค นี่คือดูของแถมหน้ากล่องก่อนนะครับแพคเกจิ้งเขาดูแบบ พรีเมียมเลยนะผมนะไม่กิ๊กก๊อกนะครับผมนะเหมือนแข็งแรงทนทานเลยนะครับ อ่ะขออนุญาตหมุนนะครับผมนะปึ๊บนะครับ ทีนี้นะครับเปิดกล่องนะครับ ปึ้ม ปึ้มนะครับแล้วก็ดึงออก ปั๊บนี่นะครับ เขาก็จะมีใบรับประกันให้นะครับผมนะใบรับประกันนะครับสำหรับร้านค้านะครับแล้วก็ เก็บใบประกันไว้นะครับ ข้างในนะผมนะก็จะมี ตัวนี้เอาไว้ที่น่าจะเอาไว้เหน็บเอวนะเอาไว้ประกอบกับตัวแบตนะครับก็ข้างในนี้ครับผมซื้อเป็นเซต นะครับ แบตเตอรี่1ก้อนนะครับผมนะมันจะมีเซตแบตเตอรี่2ก้อนอยู่นะก็ไปเลือกเอานะครับท่านผู้ชมสะดวกแบบไหนเนาะก็จะมี ที่ชาร์จมาให้นะครับสายชาร์จเนาะ อ่ะเอาวางไว้ข้างๆก่อนทีนี้ก็มาดูตัวเจ้าสว่านกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอแกะแป๊บนึง ตัวสว่านเองนะครับมีน้ำหนักแบบ น้ำหนักอยู่แบบตึงๆอยู่นะครับ ทีนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีที่เก็บอันนี้ให้ด้วยนะที่ขันสกรูนะครับผมนะที่ไขสกรูนะครับ ผมยังไม่ได้ชาร์จแบตนะเปิดกล่องมาผมไม่รู้ว่ามันมีแบตเตอรี่มีหรือเปล่านะครับผมนะก็ลองสวมแบตเตอรี่ใส่นะครับนี่ครับสวมแบตเตอรี่แป๊บนึง ทีนี้ก็ลอง กดสว่านดู มีไฟให้ด้วยนะตรงนี้มีไฟเวลากดสว่านมีไฟ เนี่ย ทีนี้ก็น่าจะเป็นระดับมันนะ ลองหมุนก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องออกก่อนนะเนี่ย น่าจะเป็นกระแทกไหมพวกนี้ อ๋อนี่กระแทกนะผมนะตัวนี้กระแทก อันนี้ไม่กระแทก อ๋อกระแทกตรงนี้นะครับ กดมากระแทก อันนี้ไม่กระแทกนะครับโอเคเดี๋ยวลองใส่ ดอกสว่านดูนะครับผมก็ใส่ยังไม่เป็นนะไม่รู้เขาใส่กันยังไงดอกสว่านนะครับก็ถ้าใครเป็นช่างอยู่ก็อาจจะใช้เป็นเนาะนะครับเนี่ยแล้วก็หมุน ให้มันบีบดอกสว่านนะครับ นี่ครับ หมุนแน่นๆนะ ประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้าจะหมุนอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้มันน่าจะไม่ได้เจาะไม่ได้นะหมุนด้านนี้ก็ถ้าจะหมุนอีกด้านหนึ่งก็กดอีกฝั่งหนึ่ง โอเคน่าจะดีเดี๋ยวผมลองไปเจาะปูนให้ดูนะครับผมนะเนี่ยเดี๋ยวผมลองเจาะปูนให้ดูนะครับผมนะ ตัวนี้ไม่น่าใช่ดอกเจาะปูนนะถ้าเป็นดอกเจาะปูนไม่น่าจะ อันนี้นะครับนี่ ดอกเจาะปูนน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวลองไปหาดอกเจาะปูนกันโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการรีวิวสว่านไฟฟ้าเนาะ ก็ ผมขอลองไปปรับแล้วก็ไปใช้ก่อนแล้วก็ไปชาร์จแบตก่อนนะผมนะเผื่อว่า มันจะแบบไหนแต่ตัวนี้ตัวปรับอะไรก็ลองปรึกษา ไม่ใช่ปรึกษา ศึกษาดูนะผมนะใครที่เป็นช่างก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะผมนะผมก็ยังไม่ค่อย ถนัดเรื่องสว่านเท่าไหร่นะผมนะก็ มีประมาณนี้แหละนะครับ ใครสั่งถ้าใครสนใจก็ไปกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะผมนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปชาร์จแบตไปอะไรก่อนนะผมนะไปศึกษาวิธีการใช้เนาะก็ผมเอามารีวิวแกะกล่องก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับทาง Lazada เขามีโปรโมชั่นเนาะ วันที่ 11 เดือน 11 นะครับก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ อันนี้มัน ดอกเจาะอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าดอกเจาะปูนไม่ใช่แบบนี้แน่นอนเลยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะผมคิดว่านะถ้าใครรู้บอกหน่อยนะ อ๋อดอกเจาะปูนน่าจะเป็นแบบนี้นี่ มันต้องไม่มีหัวแหลมๆแบบนี้ ใช่ไหม น่าจะเป็นหัวแบบนี้แหละ โอเคเดี๋ยวลองไปศึกษาแล้วก็ใช้งานดูนะครับก็ไปชาร์จแบตไว้นะครับทีนี้นะครับ เห็นตัวที่มันแถมมาไหมครับ ตัวนี้ เดี๋ยววางนี้ก่อนตัวนี้ครับ นี่เขาให้น่าจะใส่แบบนี้นะ เนี่ยน่าจะขันน็อตใส่แบบนี้ เนี่ย เอายึดแบบนี้อันเนี้ยเอาไว้เกาะเกี่ยวกับกางเกงนะเวลาใช้งานก็ เอาไว้เกี่ยวกับเข็มขัดเราก็ได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปประกอบนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับเจ้าสว่าน P-Tool นะผมสว่านไร้สายนะผมนะ ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะผมนะวันที่ 11 เดือน 11 ใน Lazada ก็ไปลองกดซื้อได้เลยนะครับโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกๆคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะผมนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ